สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์การสู้รบในยูเครนกันแบบเข้าใจง่ายๆอีกเช่นเคยนะครับโดยจากข้อมูลล่าสุดเราพบว่าความสูญเสียในแนวรบของกองทัพรัสเซียก็ยังคงอยู่ในระดับสูงโดยเฉพาะในกลุ่มของกำลังพลเดินเท้าซึ่งมีอัตราการสูญเสียเฉลี่ยมากกว่า 1,000 นายต่อวันทั้งนี้มันก็ได้สะท้อนถึงลักษณะการรบของกองทัพรัสเซียว่าพวกเขาพร้อมที่จะแลกทุกอย่างกับพื้นที่ของยูเครนแม้ว่าจะต้องสูญเสียนักรบอย่างหนักก็ตาม สำหรับวันที่ 20 มิถุนายนกองทัพรัสเซียก็สูญเสียทหารราบไป 1,090 นาย รถถัง 3 คัน ยานเกราะ 7 คัน ปืนใหญ่สนาม 46 กระบอก ระบบจรวดหลายลำกล้อง 1 ระบบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ 1 ระบบ และโดรนอีกจำนวน 70 ลำครับทั้งนี้มีรายงานจากฝั่งตะวันตกระบุว่ารัฐบาลของสหรัฐได้ขอร้องให้ยูเครนระงับการโจมตีไปที่โรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียเนื่องจากเกรงว่าการโจมตีจะทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกถึงว่านะครับคุณผู้ชมในช่วงหลังมานี้ไม่เห็นข่าวว่ายูเครนได้โจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียเลยแต่ว่าทางฝั่งของรัสเซียนั้นก็ได้จัดหนักโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนฝ่ายยูเครนมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูข่าวการสู้รบในเขตครูดของรัสเซียกันบ้างโดยพบว่าได้เกิดเหตุคลังแสงของรัสเซียระเบิดและเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ขึ้นแต่ว่าในขณะนี้เรายังไม่ทราบความเสียหายนะครับขณะที่มีรายงานว่าโดรน FPV ของยูเครนจำนวน 5 ลำได้ออกไล่ล่ารถเกราะของรัสเซียอย่างแม่นยำลำแรกทำหน้าที่หยุดยานเกราะลำที่ 2 เข้าชนโดยตรงส่วนลำที่ 3 พุ่งเข้าช่องฝาหลังของยานเกราะหลังฐานรัสเซียได้กระโดดหนีไปแล้วก่อนจะเกิดการระเบิดขึ้นจากภายในสิ่งนี้แสดงเห็นถึงความชำนาญด้านการโจมตีด้วยโดรนแบบ FPV ของยูเครนครับต่อมาในพื้นที่ใกล้เคียงกันพบว่ากองทัพรัสเซียได้เสริมกำลังเพื่อขยายแนวรบและพยายามผลักดันทหารของยูเครนให้ออกมาจากเขตครูดแสดงว่าในขณะนี้ก็ยังคงมีการสู้รบกันแบบประปรายนะครับสถานการณ์ต่างๆก็ยังคงน่าติดตามต่อไป ส่วนการรบกันในแคว้นซูมี่ซึ่งเป็นเขตชายแดนทางด้านเหนือของยูเครนพบว่าทหารของยูเครนได้เปิดฉากโจมตีเข้าใส่กองกำลังด้านหน้าของรัสเซียสิ่งนี้เป็นการตอกย้ำว่ายูเครนจะไม่ยอมให้รัสเซียนั้นบุกเข้ามาในพื้นที่ตั้งรับของพวกเขาได้อย่างง่ายๆ ต่อมาการรบกันที่เมืองโปคอฟพบว่ากองทัพรัสเซียสามารถรุกคืบไปทางทิศตะวันออกได้เพิ่มขึ้นอีกราวๆ1ตารางกิโลเมตรซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ในมุมมองของมอสโก โดยกองทัพรัสเซียเริ่มเน้นยุทธศาสตร์การขยายออกด้านข้าง มากกว่าการบุกตรงไปข้างหน้า พร้อมกับทุ่มกำลังพลอย่างหนักทั่วพื้นที่ เพื่อที่จะค้นหาจุดอ่อนของแนวรับของยูเครนต่อไป ก็คือในตอนนี้กองทัพรัสเซียเขาก็พยายามเต็มที่นะครับ ที่จะยึดดินแดนของยูเครนให้ได้มากที่สุด ก่อนที่การเจรจายุติสงครามจะเริ่มต้นขึ้น โดยที่พวกเขาก็ไม่ได้กังวลกับเรื่องการสูญเสียพลทหารมากนักนะครับ ส่วนในพื้นที่ใกล้กับเมืองบักมุตมีรายงานว่าโดรนของยูเครนสามารถทำลายรถจีนที่ใช้โดยทหารรัสเซียได้สำเร็จ ขณะที่ในเขตยึดครองห่างจากแนวหน้าไปราวๆ 80 กิโลเมตร คลังอาวุธของรัสเซียก็ได้ระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น สันนิษฐานว่ามาจากการโจมตีของยูเครนครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ กระทรวงกลาโหมของยูเครนได้เผยแพร่คลิปวิดีโอแสดงปฏิบัติการของหน่วยซิกนัมโดยใช้โดรนแบบ FPV โจมตีเป้าหมายทางการทหารของรัสเซียในแนวรบที่ไลมาน ส่งผลให้ระบบสื่อสาร เสาอากาศ รถลำเลียง และระบบสอดแนมของฝ่ายรัสเซียได้รับความเสียหายอย่างหนักการโจมตีดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของยูเครนในการทำสงครามสมัยใหม่ โดยอาศัยโดรนขนาดเล็กที่มีความคล่องตัวสูงในการเจาะเข้าไปทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของศัตรูได้อย่างแม่นยำ เราโจมตีเป้าหมายที่ทำให้กองทัพรัสเซีย หูหนวก ตาบอด และเคลื่อนไหวไม่ได้ หน่วยซิกนำของยูเครนระบุในโพสต์อย่างมั่นใจ การทำลายเสาสื่อสารและระบบสอดแนมไม่เพียงลดความสามารถในการบัญชาการของรัสเซีย แต่ยังส่งผลให้ทหารของรัสเซียในแนวหน้าขาดการสนับสนุนและข้อมูลจากแนวหลัง ขณะเดียวกันรถลำเลียงที่ถูกโจมตีทำให้เส้นทางส่งกำลังบำรุงของรัสเซียต้องหยุดชะงักลงชั่วคราวครับ สรุปนะครับคุณผู้ชมสงครามในยูเครนยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดระดับความรุนแรงลง ความสูญเสียยังหนักสำหรับทั้งสองฝ่าย ยูเครนเดินหน้าใช้โดรนเพื่อเป็นเครื่องมือหลักในการก่อกวนรัสเซียต่อไป ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำลายกำลังรบของกองทัพรัสเซียให้ได้มากที่สุด พร้อมกับทำลายยุทโธปกรณ์ของศัตรูให้ได้มากที่สุดเช่นกันครับขณะที่รัสเซียยังเน้นการรุกแบบช้าๆ ถึงแม้จะสูญเสียมาก แต่ว่าพวกเขาก็ได้พื้นที่เพิ่มเติม ด้วยความหวังในการบีบพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ในระยะยาว เพื่อหวังกดดันให้ยูเครนยอมแพ้ในที่สุด แต่ว่างานนี้มันก็ไม่ง่ายหรอกครับ เพราะว่าฐานของยูเครนนั้นก็สู้อย่างเต็มที่ตลอดมาครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวจากทางฝั่งของรัสเซียกันบ้าง โดยรัสเซียได้ออกมาแถลงการเตือนชัดว่าการลอบสังหารอัญญาตอเลาะอาลีคามาเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่านจะเป็นการเปิดกล่องแพนโดราที่อาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายระดับโลก พร้อมประกาศว่าจะมีการตอบสนองเชิงลบเป็นอย่างมาก ก็คือรัสเซียเขาเตือนว่าหากมีการลอบสังหารคาเมเนอี สิ่งนี้จะนำไปสู่หายนะนั่นเองครับทั้งนี้ดมิทรี เปสคอฟ โฆษกทำเนียบเครมลิน ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวสกายนิวว่า ความพยายามใดๆที่จะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในอิหร่านหรือข่มขู่ผู้นำสูงสุดถือเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้โดยสิ้นเชิงมันจะนำไปสู่ความไม่มั่นคงทั่วทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางหรือเกินกว่านั้นคำเตือนของรัสเซียเกิดขึ้นท่ามกลางการรายงานข่าวที่ว่าอิสราเอลเคยเสนอแผนการลอบสังหารคาเมเนอีให้กับสหรัฐอเมริกาและแม้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะระบุว่ายังไม่มีแผนดำเนินการในตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ยังคงอยู่บนโต๊ะก่อนหน้านี้รัสเซียเพิ่งลงนามข้อตกลงความร่วมมือทางยุทธศาสตร์กับอิหร่านเมื่อเดือนมกราคมในช่วงของต้นปีโดยเตหะรานเป็นผู้จัดหาโดรนและขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับมอสโกในสงครามรัสเซียยูเครนขณะที่อิสราเอลและสหรัฐพยายามจำกัดอิทธิพลของอิหร่านในภูมิภาค เปสคอฟระบุเพิ่มเติมว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางกำลังตึงเครียดเป็นอย่างมากและการที่มีมหาอำนาจเข้าร่วมในความขัดแย้งมากขึ้นอาจนำไปสู่การเผชิญหน้าแบบเปิดกว้างซึ่งยิ่งจะทำให้ภูมิภาคตะวันออกกลางเข้าสู่ภาวะวิกฤตรุนแรงยิ่งกว่าเดิมขณะเดียวกันประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้เสนอตนเองเป็นผู้ไกล่เกลี่ยระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านแต่ทว่าถูกปฏิเสธจากทางสหรัฐโดยฝ่ายตะวันตกชี้แจงว่ารัสเซียไม่อาจทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยได้เนื่องจากบทบาทของมอสโกในการรุกรานยูเครนและมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเตหะรานมีรายงานว่าทรัมป์ได้ไปบอกปูตินว่าให้ปูตินไปไกล่เกลี่ยสงครามของตัวเองก่อนความตึงเครียดระลอกล่าสุดได้ปะทุขึ้นหลังจากอิสราเอลได้เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเตหะรานเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยมุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์และผู้บัญชาการระดับสูงของอิหร่านอันนำไปสู่การตอบโต้จากเตหะรานด้วยการยิงขีปนาวุธใส่เมืองเทลอาวีฟของอิสราเอลอิหร่านอ้างว่าการโจมตีของอิสราเอลทำให้มีพลเรือนชาวอิหร่านเสียชีวิตอย่างน้อยจำนวน 224 รายแม้ว่าจำนวนดังกล่าวจะยังไม่ได้รับการยืนยันจากองค์กรอิสระก็ตามครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้หากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ